เอาละครับเลขาเดย์มาแล้ววันนี้ ArtistDY TV Socialcam ข้างหลังนี้เป็นเป็นอะไรครับ
เป็น ยุทธอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> กองยุทธการเรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
กองเรือยุทธการ
<laughs>
ว้าว กองเรือยุทธการฐานทัพเรือสัตหีบ ด้านหลังเป็นเรืออะไรก็ไม่รู้หนึ่งลำสองลำอ่า
เรือรบค่ะ
ส่วนที่เรายืนตรงนี้เป็น ที่จะขึ้นไปศาลอะไร
ศาลเสด็จเตี่ยค่ะเมื่อกี้
ศาลเสด็จเตี่ยอยู่ตรงนี้ข้างบนครับ อยู่ข้างบนนะครับไปมาแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นไปกราบเสด็จเตี่ยมากล้องไม่เห็น
อ่าตรงนู้นนู้นนู้น นู้นเป็น
โอ้ยร้อน
ขาวขาวเป็นอะไร
จริงๆมันร้อนมากนะคะ
ขาวขาวเป็นอะไรเนี่ยนี่เป็นอะไร
ฮะ
เนี่ยเป็นอะไร
ขาวๆเป็นอะไรอะไม่รู้
นั่นแหละข้างล่างนั่นแหละ หิน
ไม่รู้เป็นหินอะที่ยื่นมากันลมกันคลื่น
เออ อ่ะวันนี้ไปไหนต่อ
ต่อไปจากนี้ไปมิโมซาไปไหว้พระก่อนค่ะ
อ่ะ โอเคมิโนซาไปแล้ว